แข่งแย่งกันเอาตัวรอดเห็นแก่ตัวจริงๆก็ไม่ต่างจากยุคนี้แต่เพียงแต่ยุคนี้มันมีกฎหมายบังคับอยู่ Dark World มันเริ่มต้นจากโลกที่มันพังทลายแล้วชนชั้นกลางไม่มีแล้วครับจะมีแค่ชนชั้นสูงที่เป็นเจ้านายและชนชั้นที่เรียกได้ว่าเป็นชนชั้นทาสเท่านั้น
เพื่อให้ทุกคนได้เห็นความตายที่อยู่ตรงหน้าจนมันลืมความอดอยากและก็ง่ายในการควบคุม คุณค่าของชีวิตมนุษย์ไม่มีค่าเท่ากับความสุขของวันนี้ใครจะเป็นใครจะตายเงินมันก็ไหลมาทั้งนั้นแหละ
มนุษย์ไม่ค่อยเห็นค่าของกันและกันชิงดีชิงเด่น
ซึ่งทุกอย่าง มันแย่ไปหมด
มันก็เลยกลายเป็นโลกที่มันมืดมิด อันนี้มันก็จะพ่วงไปถึงความรู้สึกนึกคิดแล้วก็ความไร้สำนึก
ไอ้โต้เหรอ
กฎระเบียบต่างๆที่เราเคยมีกันอยู่ที่เราเคยใช้กันอยู่ทุกอย่างมันถูกทำลายหมดละมันเหลือแต่คำว่าเอาชีวิตรอด
เหมือนมนุษย์ทุกคนมันมี dark side เป็นของตัวเอง
มันมีสัญชาตญาณของความดิ้นรนการอยู่รอด
ทำไมมึงถึงไม่ช่วยเขา
เราควรจะตัดคู่แข่งออกไม่ใช่หรอ
ทุกคนต้องเอาตัวรอดไม่ว่าด้วยวิธีอะไรก็ตาม
มันก็แค่ใช้ชีวิตในทุกๆวันให้รอดไปได้
คนรอบๆตัวคือเราไม่รู้เลยว่าใครแบบจริงใจหรือไม่จริงใจบ้าง
คนที่เกิดมาในยุคนั้นคือต้องดิ้นรนกับการใช้ชีวิตที่แหลงแขนมันเลยเกิดภาวะสังคมที่แข่งแย่งกันเอาตัวรอดเห็นแก่ตัวจริงๆก็ไม่ต่างจากยุคนี้แต่เพียงแต่ยุคนี้มันมีกฎหมายบังคับอยู่
งั้นก็เริ่มจะได้รู้สักทีว่าใครเป็นผู้ชนะ